ไม่นั่งเข่า ปั้นข้าวก่อน
สบายดีป่าลุง มัน7 โมงเลย
หน้าอย่าง
มันยัง
จัก คือหน้าคือดำคือแหละฮะ
บ่า แต่ว่าหน้าเขาดำ หน้าเราขาวเขาเด้อ
แล้วก็ตุ่มไปซักก็ถึกน้อง
ซิวเฮ้ย
อืม ว้าว ใครก็คือ
บ่แล้ว
เอาแล้วผลเนี่ยครับ
อยากไหม
จนถอกบุกความนะผม
ง่ายมึงจะขวางมึงกูบักเหน่ามึง
ได้เขาเลย อืม
มึงจะไปเห็ดได้ ตกเปะแล้วหากูให้มึงไปหาปลาป่นให้กูหน่อยได้
อืม
ป่นแต่คืนพี่น้องกินอาหารรอบเช้า กี้เอ้ยขึ้นมากินข้าวเด้อกี้ กี้น้อย หมูหมูอุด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 
นุ่มนะ นุ่มมันจับมาคืน
จับมาแล้วมันขาบมือผลจะหย่อนแสงๆเออบักแหละเอามาปล่อยอยู่บ่ลูกหนูน่ะ
กูลืมครับ ก็เลยกับกูถ้าเขาแนะนำเนี่ยมันจะเอา
ปลากินครับ
แล้วจำเจียวมา
ลงพุ่งมาเลย
อืม อืม
ขอมีแต่ลืมไม่บอกแล้วเมียนเรียบร้อยเห็น <laughs> กูจะย่านพ่อใหญ่แล้วกินหนูหน่อย หนูใหญ่กูพอทนอยู่
อย่างไรมาแบบนี่เป็นต้นตะแบงแบบ แน่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้น นี่เต็มแรกกันไปถึงนั่น เล่นนู้นเหรอ เร่
ใช่แม่มาสิตำหมักถั่วแม่
มา อ้าวดีจำปิ้งเอียให้เขากิน น้ำตาลน่ะตอกกับบ่มี
ในตาราง
น้ำตาลยังน้ำตาลอยู่กับล่างนะในแก๊สนั่นน่ะ
บ่มีค่ะ
บักเลียเบิ่งมันบ่มี
มาเถียงกูอีกแหละ
ลองมาเบิ่งกูเห็น
เจ้ากูจับไปคุบเบิง
โลหนึ่ง กูไปขายเปิดคือก็ยังเห็นในแก๊สฮะโลหนึ่งน้ำตาลค่ะ
อืม
มันแต่มึงบ่เห็นผู้เดียวมึงบักเน่ามึง
หาเอาเห็น
มองบ่เห็น
นั่นเสียงก่อน
ไอ้ลงฮัก
เขียบอร่อยเขียบเอา เขียบจิ้มกับไผ่ฮะ
เรื่อง
แก้ว
กูว่าเลยนะ
ซุปก็เคย ไม่แทบเลยรสแจ่วเลย เอาอย่าง
มันยังอีก
มันบ่สุก
คือว่าสิผูกไว้
อ๋อจะกลัวจะแกะต่อข้าวเดียว
เทียบจะชิมจะไพ่แล้วจะเท่าเลยนะ
กินกันข่าวลูก
ถ้ามีสักลายเก่าเดี๋ยวก็จับกระเบิดอยู่
อยากมีไพ่เลยนะเสียบเต็มใหม่นะ ฮะ
วุฒิเจียวเฮ็ดไว้นะ
โอ้ยเขาคุยเนาะ
ยาแจกบุ
ปลาตัวหอมป่อเอาหอดสามหมัก
เอาไว้เห็นลาบเป็นก้อยเลย ไง
เออมาแรกนะไปสอนกุ้งเด้อ
ฮะ
ไปสอนกุ้งแน่นี่พาย เกือบบ่ผ่าน
ไปสอนน้องบักเบี้ยดีกว่า สัตว์น้องเออบ่ผ้าอีกเลยสรุปจะใช้ไปน้องใด
ว่าเขาก่อน
ว่าพายอยากไปน้องได้ก็ไปหัก
คนมีหลังเดียวได้ย่ายสั่งไปน้องนั่นน้องนี่อยู่ แง่งก็มีอันเดียวอีก
นัดจนก่อนบ่
รักต้นพอละ เออ หลายคนละ เกียรติทับเยี่ยงหรือบ่นี่บ่
อืม
กินหรือบ่นี่
อืมก็มันจะตัว
ขี่ที่พ่อสมบูรณ์
มันบ่มีขี้ขันหน้าพังไว้เฮิง กินกระแซ่บ
แล้วแต่บอกเบี้ยนางซีวีผู้เดียวพี่น้องแก้วเบิดเพราะว่า
เออ
มาสายเสีย
อาแก้วที่มานั่งซีวีผู้เดียวอยู่ นี่ก็สิแหละ
บ่บ่บ่อันนี้ใส่เอง
เออเอามาตามลูก น้ำออก
เอาที่สูตรบอก มาตามมาจากจอดประแดกก็ได้น้อยหนึ่ง
โอ้
ชอบบดกินปลาแดกหรอ ข้าวใส่แต่
ตัวใหญ่ค่าฉีดตัวตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่เขาปิ้งใส่เล็ก เราได้ชุบกเอาเหมือนมากินอันนี้ตัวหน่อยกูแม่กิน
ได้เวียนางซีวีอยู่บันบักเน่ามึง
อาเจียว
กินป่นนี่ถาเนี่ย มึงก็บ่อยากป่น
เลือกกิน
เลือกกินอีกบักเน่ามึง
เลือกกินอาหารเยื่องเด้อสู้แล้วข่าวระบาดนี่กูสิปิ้งให้กิน เนี่ยเขามาส่งเมีย
เยี่ยงก็เลือกค้าเนี่ยเด้อ
กูบ่ยากดอกกูสิปิ้งสู่สู้กินยามมาเจ้าว่าแต่มันมีมันนะเฮือน
ตัวใหญ่ได้เขียดอยู่หน้าโคก
อืม
ลงมาหนังนะทง
เยื่องก็ได้คมกัน
สบายดีเด้อพี่น้อง
เสียพอคมเอาคมซิปอันนั้นแหละออกไปเยื่องแล้วก็เอามาส่งเมี่ยน อย่าไปเมี่ยนในหน้าแล้วมันสิเสีย
โคกนี่มันเชียร์อยู่แท้โคกนี่สรุป
นี่นะ
ไม่เอาไปนะเดียวนี่นะ
เอาไปเอาไป
อืม
ว่ามันเรื่องเสีย ก็ใช่แบบ
ผู้ กิ่งกิ่งผู้ ในเฮือน
อุ้มเจ้านุ่งแหลง ยังอีก
ไผเบิ่งยังอันนี้
เออ
มันมียังอันนี้
เขาก็ออกมา
ฮะ
เออครบแล้วก็ไหวดีไม่ใช่เหรอ
มันบ่มีหยัง เมื่อไหร่จะเอาออกมาพัดมาพริก
นี่ไง ไม่ได้
ดำคือตั้งมันยัง
เอาเลย
บ่คือลงส่งให้อีก ไม่ส่งกันดีกว่า
งามึง
อ้าวคุณก็นะ อ้าวคุณก็นะ ส่งตัวนี้กับแม่และซื้อมากับเพิ่น ตัว20 บาท ก็หนุ่มและเป็ดดี
อยู่บ้านเฮาบ่ได้เด้อ
เออ จักไปหนังกระตุกนะสู บ่แล้วละมูน
เฮาเลย
ไม่เอา จ้า
ช่วย มาพริกดิบดิแสบคือจะมองเห็นแล้ว มึงช่วยออกกันมาอันเอาเกลือใส่หัวเข่านั่นแหละเรียกกิน
โอ้ เอาเลยนี่ในมันทำดิ
ไปแม่ซื้อ
ตายย้อนบ่กินเนาะ ใช่
โลแค่นี้แหละ
โอ้ย
เดี๋ยวเออทั้งเทิงอ่ะ มันขึ้นเทิงเลย เออ
ตากระตีบตีบบ่เห็นเลยใช่ประเภทนะ
เออ
เอาของออก
เอาวางเลยจะกินแจ่ว
มึงตาใส่น้ำติ แม่นที่ไหนมันบ่แม่นมันผงซื่อๆบ่
รอได้มัน
ในมันบ่ได้แน่บ่พี่
มาต่อ
แค่ในมันมันบ่แซ่บบ่
โอ้ยมาพริกดิบดิแสบจิ้วจะได้จนขึ้นสมองบ่
เออ
เจ้ากระตายิบเขายิบเขาเลยเลย
อืมมึนตาเสียน่ะ
มันบ่แม่นในมันเขาหน้ามันซื่อ
ก็มันยังแสบอยู่นะยิบเกลือน่ะใส่หัวเข่าเลยกัดใจเลี่ยฮะ
ๆอิ่มบ่เต็มดอกเขา
เห็นตายิบยิบเลี่ยสิ
กันโคกแตกให้ชิบะได้กินซ้ำนะ
มาพี่เอาถ้วยปะ
เอาสวยไป
จะกินเทียแหลกเนาะ
มันจางกับน้ำปลาจะหลอดใจ
ของกูบอดู กูคือไปปงอ่ะ
พงอยากอะไรไป
เอาดิ
ไปยิบเกลือใส่หัวเข่ากั้นใจเลี่ยมันก็ไม้ไปไม้ไป
แม่นบอก
อืม
เกี่ยวกันกับเกี่ยวเขาเกี่ยวเขา
ฮะ
โอ้โหไม่เชื่อมากเลยมาก
โอ้ยแล้วก็ให้เขาไปนำเบิ่ง
ยังได้นี่
มีเบอร์บักปลาอยู่บ่นะ
ไม่จะเพชรได้
โอ้ย
เออเพชรแต่แล้วจะโทษถามมัน กินข้าวแล้วจะโทษถาม
ไม่กินใจสิ
เพราะมันบอกว่า9 โมง
โอ้ ก็เสียของเบิดแล้วสิ กิน กินเค็ม
โทษน้ำเขาอยู่
ค่ะ กินอะไร
ที่เขาน้อยแล้วก่อน
อ่ะนี่
อะไรสิ
โอ้อีน้อยนั่นโทษน้ำมันนี้หลุด พอต่อขับตอดนี้
คือผมไม่ว่าโทษเรามากัน
เออ แน่ผู้หนึ่งมากกับ ปั่นน้ำผู้หนึ่งแล้วนะกันว่าบ่มากไปมาก อีน้อยโทษน้ำอยู่เด้หั่นน่ะปั่นน้องอีน้อยแล้วจากเต้ยของเฮา
เฮ้ยพอแหละไม่ เราเมื่อย
เอาตัวบ่าวไส้แล้วเอามาให้
เอามาใหม่บอก
เออ อันน่ะถุงยาง ตัวละ ตัวยังเหลือ เหี่ยนตำ คันมันคันกุ้งถือเอากุ้งมาให้กินมื้ออื่นเพิ่นน่ะ
มันว่า
อืม
เป็นไง
เอามาม่าให้
โอ้เสียตาเลยกู
อีลอย ลอยหน่อยมาลำ
อาจะห่อ
สี่ห่อ
ครับ ตาบอด ย้อนขี้เจียว อืมห่ออะไรบ้าง พริกอัน พริกเพชรครับ
อืม อ่า ก็เพิ่นสิเก็บบักพริกดิบมาให้เนี่ยถ้าเพิ่นมา บักพริกดิบผักกาด ขันมามื้ออื่น
หัวเมีย ต้องจอดดื้อ
ต้องเปิดถามเด้ผักกาดก็ได้กินอยู่บ่
เอามา
บ่ทันว่านะบ่ทันมี
เดี๋ยวลองคิดเบิ่งนี่ รสชาติ มีขาดอะไรยาวโต๊ะแบบนี้
ลง
ขวงเหรอ น่าก็ได้เก้า ก็กะล่าพี่น้องลาคลิปหมดใหม่อวยวับมาทางนี้กด